โตบักง่ายเต็มของอัดยัด
เบิ่งฝีมือเด้อพี่น้อง
ฝีมือเด้อ จะสว่า คนกรุงจับปลาไม่เป็น
ปลาบ่ได้เลี้ยงไว้เด้อค่ะพี่น้องปลาอยู่ในห้วย
ไม่ได้เลี้ยงไว้เด้อเนี่ย พูดน่ะพูดน่ะ
<laughs> เบิ่งบัดนี้เบิ่ง
มีทั้งปลาเข็งปลาคอ
ปลาดุกปลาสารพัดอันนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้เพิ่นพ่อเพิ่นเอาต้นผักตบมาลง บ่ได้หน่อยเลยนี่เต็มกระสังเลย
เออเต็มกระชังเลยค่ะ
โอ้ยสะอ่อนแห้งแต่ตัวใหญ่ๆ เงืดคัก จกลงไปก็บ่ได้ย่านปลาดุก สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่14เมษายน2564หลังจากที่หมู่บ้านเฮาไปงานประปากันมาแล้วมื้อนี้ มาลงทง <laughs> หาปลา กับคุณแม่กับคุณพ่อ กับเจแนนไปสนอนเจแนนน่ะ เพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้นี่เฮ็ดเหอะเฮ็ดหยังไว้เพิ่น ลือผักตบ ผักตบชวา มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิมีปลาบ่ แต่ว่าน้ำคือบ่หลาย มันเป็นแห้งมันเลยติตา
มันขึ้นมีตบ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 
มีบ่ล่ะ
ข่อยมันค่าหยังข่อยเฮ็ดหลาย
โอ้ยหลายคนกระดอก โอ้ยบางหอยก็มี พอคือบ่มีน้ำจะคือยางบึบๆมา
เอามาหันกับไปนอนเนาะ
ดิ น้ำอยู่ซื่อใด
เขานี่หอยเสลียว
มา ปลาก็น้อยใหญ่แท้ นี่แล้วหมูเว้นต้มคุ้งเฮา
อยู่สวนก็มีเด้อขันอยากหอย
โอ้ยกระสันเฮาก็เอามาต้มแล้วเนาะ เดี๋ยวสิ ลงลือผักตบซอยแม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันว่า สิได้ปลาบ่มื้อนี้ มึงหวยนี่หวยแห้งๆหวยแห้งๆ
เอานั่งเอา
พอนั่น
โอ้ย คุ้มค่าโอ้พอกันติ
นี่
จับแม่จับแม่จับแม่
นี่มันเห็นไหมหัวมันแม่มัน
คุ้มค่ากับการลอกข้อพี่น้องเมื่อยคักเมื่อยแน่
ตัวนี้ก็ตัวนี้
กดไปกดต่อไป
โอ้บอกใจเลย
ไม่เรียบร้อยนะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอ อ๋อตัวนี้
สุดยอดค่ะ
อันบ้านมันแต่สิบ่มี
โอ้ปลาตัวบักใหญ่
บ้านวัดสิบ่มีปลา บ่ได้แท้โอ้โห
ไม่กระเต้า
เอาเนี่ยมาใส่เนี่ยมาใส่ใกล้ๆบัดนี้
เต้าก็เอา
มีอีกอยู่เด้อมีอยู่
มาขอเด้อพี่น้องเอ้ยว่ามันสิบ่มีปลา
โอ้ยเฮ็ดไหนเฮ็ดไหน มันสิหลุดมือก่อน
โอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
มึงจับแม่งกับเตาหน่อยก็มีล่ะ
มันได้มันเมิน
เอ้า ไปแล้ว
นั่นละ นั่นตัวหนึงเออแม่นแม่นไม่ใช่
แล้ว
เออ
เต็มกระสังแท้มือนี่
มันสว่าก็บ่มี นี่มอง
โอ้ตัวนี้มันบ่ใหญ่ปานใด
มันว่ามีซีรีส์อยู่วะติ มันก็สิบ่มี
ว่ามันมีทั้งปลาดุกอยู่เด้อ
เอ้าไปแล้ว เอาวันเอา
ปลาดุกหลายตัวอยู่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งปลาดุก
อืม
พอแล้วตำหุ้งเผ็ดๆพอแล้วนะ อยากไหม
อันนี้เจ้าของ
ไปบ่เนาะ
ไว้ว่าปลาดุกมันมีอยู่หม้องหั่น
หนักมาอีกแล้ว
อ้าว
นั่น เอาไปสิจับบ่จับปลาดุก
มีจ้อยแล้ว
โอ้ยแบบคนต้นไง
ไปสิจับปลาดุกก็มาจับเด้
อู้นั่นนั่นนั่น
อ
นี่อยู่ อันนึงมันสิเข้าก็ยังมันเข้าในหูล่ะยาย
ปลาดุกสิ
ปลาคือปลาหยังนี่
เดี๋ยวเอ้ยทั้งหน่อยทั้งไง
มาเอาบัดนี้ปลาดุก
เดี๋ยว
ปลาดุกมาเอาเร็วๆเอาของมาใส่ ของมาใส่
โอ้ยหนักหนักหนัก
คือเป็นตะหนักใช่ปะ
หนัก
เอาเอา
ว่าบ่อิ่มสิ
ไปแล้ว
กล้องอยู่ไหม
เออ
ลงแสนแล้วมั้งหัน
มันเคยมีบวกนี่ตัวใหญ่ตัวนั้นมันบ่มีบวกนั้นบ่มีตัวใหญ่ปานนี้เทียดอก
ต่ำกว่า
มันบวกเครื่องเนาะ
เอ้ย หันไปอีกแล้ว
หาเบอร์ครั้งเด้อเลิกๆปลาอยู่เลิกๆบ่นี่
ไปคนมันก็บ่ทัน มวน
ปลาดุกเลี้ยงนี่
โอ้โหตัวบักใหญ่เลย
ปาด
ตัวนึงไปทางหนึ่ง
โอ้ย มันงามแท้
โอ้ตัวนี้ไงคะ
ไม่ว่าตา
หาเราอีก
จับเดี๋ยวก่อน
เอาว่าวันนี้พ่อใหญ่
ปาดบ่มันสิบ่มีปลามิดๆไหม
มันจะว่ามันห้องออกแอกออกแอกคือเนาะมัน จะจับอยู่ เอา
ปล่อยเพื่อน
โอ้ตัวนี้
เฮ้ยยกขา จะปลาดุกอะไรเด้อนี่
โอ้นี่กับบักดุกคือกันเด้อนี่เรื่อง
โอ้ยแม่ไปแล้ว
โอ้นั่นนั่น
โอ้ยใหญ่วัน
นั่นนั่นเอานี่เอา
ซ่อนเอาทำไม
เป็นยังไงนี่
ก่อนเอาเป็นปลาดุกมันปลา
ปลาคอติ
ซ่อนเอาซ่อนเอา
ดุกมัน ปลาดุกตัวง่ายเด้อนั่นเอาไปที่เอาหวีน่ะ
ละส่วนเอา
จนเต็มหน้าเลยบาด
สิถึงจ้ะ
ไงที่
เราเอาอีนี่แม่ปล่อยออก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยยัง
ปลาดุกไงที่หน่อย
นั่นนั่นนี่มัน
ฮะ
เดี๋ยว
ยังมาปลายัง
ไงนี่ ดูไงที่นี่
มีมึง
นี่นี่นี่
มีแต่ปลาดุกเลยเอาวิ่งอ่ะ มันเอียงบุกบนขา ปลาไหล
ว่าปลา ปลาละ
ปลาไหลยังบุ
ปลาไหลโขกเขาเลยว่า นี่สองแล้วนี่ปลาดุกตัวนี้
อุ้ยนั่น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  เอาไปหาไปยี่จอย
เอาคือเอาวิ่งขันเอาวิ่ง
หุ่นข้างหลังพ่อใหญ่เลย เหมือนขี้ต้ม
วันนี้ก็สองตัวนี่วันนี้แถวได้วันนี้
นี่นี่มีแผลเลยนี่
เออขึ้นตัวหูปีนขึ้นไป
มีติ
มันจะจอยยังบ่ทันเด้อ ปลาเข็ง
บวกน้อยๆว่ามันสิบ่มีปลา
เอาได้บ่นี่อ้อยอ้อยเอาได้บ่นี่เอาบีบลง
โอ้ยโอ้ย
ปลาดุกนี่
เอาขู่มากกันนะเดี๋ยว
นี่ค่ะ
ขู่ถังมากกันถังสีมากกัน
เอามีเบิก
ปลาคือหมันแต่ปลาดุกถึงมือนี่
มันก็ตัวบักใหญ่
จะได้ปนอยู่ตอนนี้
พี่ว่าพี่
เราโคตรเยอะ
โอ้ยมันก็มีซีรีส์วันสิบ่มีเนาะ
ไหน
เอาตัวหันมาทันได้สิตัวใหญ่บ่ทันได้ไป
มันสวบจับจับที่ มาเลยเมื่อนั้น
เอาไปยายวัน
เมื่อก่อนนี่มาหดบักทีมันสวบจับจับจับ
เห็นมันมิดๆ
ยายวัน
ฮะ
เฮาก็สิคิดว่า
ได้ไปตัวมันออกจากนี่
ว่าปลาดุก
จักไปยังดอก
เอาฟังหันตัวออกมันมาใจเราเด็กตัวโดนน้ำกัน สองตัว
นี่มันบ่ทันได้อยู่
หลายก็อยู่ในสาพญาจ้อยเป็นต้น
โอ้ยหลายกว่าอีก ภาษาใบใจว่ามีพอนี่อันนี้มันก็มาเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เสีย ก็ใหญ่ไหม ตายแต่เขาเอาใหญ่
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแต่เด็ก
โอ้ยหาบ่เห็นอีกแล้วบัด
โอ้ยเนาะ
หามันอยู่เล็กๆคนได้ปลาดุก
นั่นละห้องหัน
มันอยู่เลย
อ๋อหอยจิบจีปะ นี่
นี่จอย
เดี๋ยวสิจัดการมัน
นี่จอยเอาถังใส่ถังเอาวิ่งตัวไป
โอ้ยปลาไหมมึงน่ะลูกไง
โอ้ นั่นแม่อีกได้ตัวนึง ตัวนึงมันลงนั่นนั่น
บ่กิน
ให้ตัวบ่แดดเนาะ
ปวดปึ๊บ
เอาไปใส่ล่ะตัวมันหนึ่งตัวน้อยนึง
ปลาคอปลาคอ
เอาบ่ ที่นี่หันมีบ่น่ะ
นี่หลายดิ
ตัวใหญ่เกิน
เดี๋ยว ตามมันไปก่อน
โอ้ยขาน้ำ หลายคนแม่มันบ่มีคนกินมัน ไปใส่หลักว่าตัวว่างเหรอ
เอานางมันมาแต่ใส่
เอาแต่ที่มาแล้ว
ตาเป็นมาแอลเคสแล้ว
อื้อหือ
ปลาดุกสิเหรอ
มือเพื่อจังสิได้วะ เอาไป เอาตรงนี้ว่ะ
ไม่ตี
เอาหันหันหันเอาแม่เอาแม่
เอา
ตักตักตัก เอาหันหนานนั่นล่ะ
ส่ง
เอาเลยจะไปสวมหัวมันเท่านั้น
ได้ไปหาเจ้าอีกคือเก่า
ลุ่นอยู่ขอบสนามมาเต้
ไม่ใช่ โอ้ย
เพื่อนมันอยู่นอก
เนี่ยว่า
เรียนมากโอ้ย
ตอนนี้ลูกเรืออยู่นี่เออว่ะ
หมดแล้ว
เอาไป
คนหาปลาดุกบ่เนี่ย
ตั้งแก่พอดี
ดุกปดุก
อยู่นี่คือว่ามีสองมันบ่ สองเรือตัวเดียว
ผมก็กินแมววะ ลอง
ไม่ ไม่
จ้า วางมือเด้อ โอ้ยวิ่งมาบ้านนี่หัวขัด
เอาไว้แบบได้บุญ มันไม่สอนโดนเนาะ
เดือด
ปลาดุกประมาณคน
เต็มกระสั่งแท้มือนี่เฮา
ไม่เดินตามเลย
เต็มหมดกระสั่ง
ไม่เดินตาม
ยังคนนี้คนละ เห็นสิ
โอ้ยท่านั้นไปแล้วไปแล้ว
เอ้า
ของงู
เฮ้ย
มีงูตัวนึงอยู่หัน
หมา
แมน เอา
เออ
บอกนี่คือ
ปีนั้นคือว่ามันคือว่ามีขี้ตมหลายปาน
ปลาดุกตัวนี้
ขนาด ปลาควาเขามาตัวไงนี่เห็นหลังอุ่นๆอีหลีดิ
ตัวนึงเลยตัวนึง
ขี้ตมมันมาใหม่ดินี่
ตัวนึงมาทาง
มาดิมาดิ
อ้าวไปอีกแล้ว
ตัว
บ้าน
ไอ้คือพอดีแท้ ปลาคอปลาเข็ง เอา มันสิออก ไม่ใช่ปานไหนตัวนี้ โอ้ยมีกระเต้า
อันนี้เด็ก
ตรงกันไว้นี่ละเอาที่หลัง
พี่นา
ผู้ใดเลยสิเอามาเอาก่อนโอ้โหตัดคือกัน
ลูกน้องเจ้าแล้วว่าเอาก่อน
พี่นาไปแล้ว
ลูกนี่เบิดไปเอาเบิดไปที่บวก
แม่งละง่ำไหมแม่งหมาง่ำไหม
ไปเอาไปไปล่างไป
เอาเปล่า
ไปกระสั่ง
นี่เหรอไอ้หนูเอาไปปลาเข็งใหญ่ แม่งละง่ำก็มี
อิหยัง
มันก็แม่นต้น
เอาบอกง่ายเต็มของอัดยัด
เบิ่งฝีมือเด้อพี่น้อง
ฝีมือเด้อจะสว่า คนกรุงจับปลาไม่เป็น
ปลาบ่ได้เลี้ยงไว้เด้อค่ะพี่น้องปลาอยู่ในห้วย
พูดอ่ะพูดอ่ะ
เบิ่งบัดนี้เบิ่ง
นี่ทั้งปลาเข็ง
ปลาดุกปลาสารพัดอันนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้เพิ่นพ่อเพิ่นเอาต้นผักตบมาลงบ่ได้หน่อยเลยนี่เต็มกระสังเลย
เต็มกระชังเลยค่ะ
โอ้ยสะอ่อนแห้งแตัวใหญ่ๆมึกคักจกลงไปก็บ่ได้ย่านปลาดุกปลาดุกติดตอดคน
อืม
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมาสวัสดีค่ะ